إبادة جماعية، عدوان كبير على لبنان وشعبه ومقاومته وسيادته وأمنه. جرائم حرب أو إعلان حرب. أولا نحن نتمنى أن يدخلوا إلى أرضنا اللبنانية.
ฮัสซัน นัสรัลเลาะห์ผู้นำกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ออกมากล่าวสุนทรพจน์ประณามหลังเกิดเหตุการณ์อุปกรณ์สื่อสารเพจเจอร์และวอกกี้ทอกกี้ระเบิดทั่วเลบานอนโดยน้ำมือของอิสราเอลเมื่อวันอังคารและวันพุธซึ่งฆ่าชีวิตผู้คนไป 37 รายและบาดเจ็บเกือบ 3,000 ราย นัสรัลเลาะห์กล่าวว่าศัตรูได้ก้าวข้ามเส้นแดงและกฎหมายทุกข้อในการโจมตีครั้งนี้ถือเป็นการโจมตีของกลุ่มก่อการร้ายการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และการสังหารหมู่ครั้งใหญ่ศัตรูได้ละเมิดกฎระเบียบและเส้นแบ่งทุกประการพวกมันไม่สนใจอะไรเลยไม่ว่าจะทางศีลธรรมมนุษยธรรมหรือกฎหมายการสังหารหมู่ในวันอังคารและวันพุธถือเป็นอาชญากรรมสงครามและยังถือเป็นการประกาศสงครามด้วยอิสราเอลจะต้องเผชิญกับการตอบโต้ที่รุนแรงและการลงโทษที่ยุติธรรม นัสรัลเลาะห์กล่าวอีกว่าเจตนาอันแน่วแน่ของอิสราเอลคือการสังหารชาวเลบานอน 4,000 รายภายในไม่กี่นาทีแต่เครื่องรับส่งหน้าจอหลายเครื่องไม่สามารถใช้งานได้เมื่อศัตรูวางแผนโจมตีครั้งนี้พวกเขาสันนิษฐานว่ามีเพจเจอร์อย่างน้อย 4,000 เครื่องกระจายอยู่ทั่วทั้งเลบานอนนั่นหมายความว่าศัตรูตั้งใจจะสังหารผู้คน 4,000 คนภายใน 1 นาทีและเหตุการณ์เดียวกันนี้ก็ได้เกิดซ้ำขึ้นอีกวันโดยมีเป้าหมายสังหารผู้คนที่พกวิทยุสื่อสารหลายพันคน การโจมตีบางส่วนเกิดขึ้นในโรงพยาบาลร้านขายยาตลาดร้านค้าแม้แต่บ้านพักอาศัยรถยนต์ส่วนตัวและถนนสาธารณะซึ่งมีพลเรือนหลายพันคนรวมทั้งผู้หญิงและเด็กอยู่ด้วย นัสรัลเลาะห์กล่าวต่ออีกว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่าเราได้รับการโจมตีครั้งใหญ่ทั้งในด้านความมั่นคงด้านมนุษยธรรมซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์เราได้รับผลกระทบอย่างหนักแต่นี่คือสภาวะของสงครามและเราเข้าใจว่าศัตรูมีความเหนือกว่าในด้านเทคโนโลยีทำไมศัตรูถึงทำแบบนี้เพราะแนวรบทางตอนใต้ของเลบานอนเป็นแนวรบที่มีประสิทธิผลมากซึ่งศัตรูก็ได้ส่งสัญญาณมาหลายครั้งแล้วให้เราปิดแนวรบนี้ทั้งนี้หลังการโจมตีครั้งแรกในบ่ายวันอังคารศัตรูก็ได้ส่งข้อความมาหาเราโดยขู่ว่าหากเรายังไม่ปิดแนวรบก็จะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่เลวร้ายกว่านี้และด้วยเหตุนี้การโจมตีในวันพุธซึ่งเป็นครั้งที่2จึงเกิดขึ้นอย่างไรก็ดีเราขอบอกอิสราเอลไว้เลยว่าแนวรบของเลบานอนจะไม่หยุดจนกว่าสงครามในฉนวนกาซาจะสิ้นสุดลง นัสรัลเลาะห์เสริมต่ออีกว่าตอนนี้ได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการสอบสวนอย่างละเอียดเพื่อศึกษาสถานการณ์ความเป็นไปได้และทฤษฎีต่างๆทั้งหมดซึ่งก็ได้ข้อสรุปที่แทบจะชัดเจนที่สุดแล้วการโจมตีครั้งนี้ไม่ได้ทำลายเราและจะไม่ทำลายเราลงได้ตรงกันข้ามมันจะยิ่งเพิ่มความมุ่งมั่นและความตั้งใจของเราในการสู้รบต่อไป ทำไมศัตรูถึงทำแบบนี้เมื่อน้ำท่วมอัลอักซออันศักดิ์สิทธิ์เริ่มขึ้นแนวร่วมสนับสนุนของเลบานอนตอนใต้ก็เปิดขึ้นแนวร่วมนี้สร้างความสูญเสียครั้งใหญ่ให้กับศัตรูตั้งแต่วันที่ 8 ตุลาคม แนวรบทางตอนใต้ของเลบานอนเป็นแนวรบที่มีประสิทธิผลมาก ร่วมกับแนวรบที่สนับสนุนอื่นๆศัตรูส่งสัญญาณหาเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อปิดแนวรบนี้พวกเขาขู่ว่าจะทำสงครามและพยายามแบ่งแยกเลบานอนกับกาซา นัสรัลเลาะห์ยังย้ำด้วยว่าในนามของผู้พลีชีพผู้บาดเจ็บผู้สูญเสียดวงตาและฝ่ามือและในนามของทุกคนที่สนับสนุนฉนวนกาซาเราขอบอกกับเนทันยาฮูและกัตแลนว่าแนวรบของเลบานอนจะไม่หยุดยั้งจนกว่าสงครามในฉนวนกาซาจะสิ้นสุดลง นัสรัลเลาะห์กล่าวอีกว่าการโจมตีครั้งนี้ศัตรูต้องการให้ชาวเลบานอนหันมาลุกฮือต่อต้านกลุ่มฮิซบอลเลาะห์แต่เป้าหมายนี้ล้มเหลวทั้งนี้ยังมีข้อดีอย่างหนึ่งของความวิกฤตในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาก็คือความสามัคคีและความเป็นหนึ่งเดียวกันที่เกิดขึ้นทั่วประเทศขณะเดียวกันทางด้านของรัฐบาลเลบานอน อับดุลลา บูฮาบิบรัฐมนตรีต่างประเทศของเลบานอนก็ได้เปิดเผยว่าเหตุการณ์ระเบิดอุปกรณ์สื่อสารทั่วเลบานอนทำให้เกิดความตึงเครียดสูงในประเทศและภูมิภาคโดยรวม ซึ่งในเหตุการณ์ดังกล่าวแม้แต่ทางการเลบานอนซึ่งยืนหยัดคัดค้านการเผชิญหน้าระหว่างกลุ่มฮิซบอลเลาะห์กับอิสราเอลก็ยังแสดงการสนับสนุนฮิซบอลเลาะห์เช่นกันแต่ตอนนี้ไม่มีใครสามารถขอให้ฮิซบอลเลาะห์สงบสติอารมณ์ลงได้อีกแล้วและรัฐบาลเลบานอนก็จะไม่ขอให้กลุ่มฮิซบอลเลาะห์สงบลงแต่จะเปิดทางให้กลุ่มนี้ตอบโต้ได้อย่างอิสระต่อไป
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ